สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้พาพี่เพื่อนๆนะครับ มาดูหมาล่านะครับผม ขายหมาล่านะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับผม นี่ครับ แมลงเต็มเลยครับผม นี่ครับหมาล่านะครับ ดูเมนูของเราสิมีอะไรบ้างนะครับผมก็มีไก่นะครับบรอกโคลี่นะครับเห็ดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับผมเนื้อหมูนะครับ นี่นะครับผม โอ้ <laughs> ไปยังไง ครับผม โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับวันนี้ แมลงเต็มกระมังนะครับ มา
อื้อหือ
<laughs>
เต็มลงเลยอะ
หมาล่า หมาล่า หมาล่าแมลงเม่า
เดี๋ยวว่าจะหาใส่อยู่เหมือนกันเนี่ยใส่ ใส่ใส่
โอ้ควันอะไรควันแมลงเม่าหล่นลงไปใน กองไฟเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ
โอ้โห
โอ้อึ่งอ่างก็มี อึ่งอ่างไปดูอึ่งอ่าง <laughs> อึ่งอ่างกินเต็มท้องนะมั่งนี่อึ่งเอ็งระวังท้องแตกนะ ระวังท้องแตกนะครับโอ้ยกินเต็มท้องเลย อึ่งอ่างเอากิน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 เข้าไปเอง อ๋อครับ ครับ โอ้ ครับบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศ ขายหมาล่านะครับ <laughs> โอ้เยอะจริงๆว้าย
ใช่ใส่กระจกมันไม่เข้าเข้าไม่ได้นะ
เอาน้ำจิ้มออกก่อน สงสัยจะ
ใช่มัน
กลัวลงน้ำจิ้มนะครับผม
น้องขึ้นมามากขึ้นขนาดนี้เนาะ
กลัวหมาล่าลงน้ำจิ้มนะ
ใช่ เออใส่กระจก
เอาอึ่งอ่างเองกินเข้าไป
ใส่กระจกก็ตีบ้าเนาะ
กินเข้าไป กินเข้าไป เอา
นี่เหรอ โอ้ ถ้าใส่กระจกมันถูกกว่าไหมหรือว่า
เอากิน เอื้อ เอากิน
ดาวเฮ้ย
เยอะมากครับผม ดู เป็นล้านล้านตัวเลย เยอะจริงๆครับ โอ้ผมกลัวเหยียบนะครับผม โอ้เต็มขาเลย นี่นะมันขึ้นตามไม้นะครับ โอ้ยดู ว่าเธอเปิดอะไรไปนี่ อะไรไปดู นี่ครับ เต็มเลย โอ้ย เต็มเลย โอ้นี่ครับโอ้เต็มหน้าเต็มตา โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ มาใครจะมาเมาหมาล่ามาเร็วๆ <laughs> แมลงเม่าจะเมาหมดแล้ว
ปิดนะ